กี่เนี่ยตัด
กอขนส่งเอครับเจอกับน้ำดื่มดงทองบีครับสนามที่หนึ่งพร้อมแล้วลงสู่สนามครับ
เฮ้ย เยาวชนของชาติยิงเข้าไปเลย โอ้โห นี่มันสุดยอดเกินไปแล้ว
ยอด
ว่าไหนมาเกมก่อนละ
สวย
มั่นใจมั่นใจกระโดดเซฟเลย
สวย
ดูมันตั้งจูดอ่ะ ไม่ได้ฝั่งขวานี่
บดมาเลยบดมาเลย
มาฝั่งขวาพี่นี่
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เจ้าพ่อหงต้มเอนะครับ เจอกับสอ
เก้า
สอประสาททองในหลอ
ตั้งดีๆตั้งดีๆ ชนะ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 
เซฟสวย
ยิงเข้าชนะเลยเด้อ
ถ้าจุดที่สองนี่ครับส่งมือ
ยิงเข้ากองกับพอแล้ว
ดีที่สุดเลยนะครับ
ยืนยังโรนโดเลย
นะครับ
เออ เดี๋ยวจุกก่อนจุกก่อน
สองจบไปแล้วนะครับ